สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นทีมนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านเที่ยวชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดธาตุน้อย โดยมีการเดินทางจากมหาวิทยาลัยไปจนถึงวัดธาตุน้อยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ วัดธาตุน้อยคลองจันดี เป็นวัดพุทธที่ตั้งอยู่ในเขตตำบลหลักช้าง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งขึ้นโดยความประสงค์ของพ่อท่านคล้ายพระครูพิสิทธิ์อรรถการ วัดแห่งนี้มีประวัติศาสตร์อันยาวนานย้อนกลับไปหลายศตวรรษ เชื่อกันว่าวัดนี้ก่อตั้งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นอาณาจักรในประเทศไทย ดำรงอยู่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ค่ะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา วัดธาตุน้อยคลองจันดี ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางทางศาสนาที่สำคัญสำหรับชุมชนท้องถิ่น เป็นสถานที่ผู้คนสามารถปฏิบัติธรรมและขอคำแนะนำทางจิตได้ วัดยังเป็นศูนย์กลางสำหรับกิจกรรมทางวัฒนธรรมและศาสนา โดยเป็นสถานที่จัดพิธีกรรมและเทศกาลต่างๆ นั่นเองค่ะ ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา วัดได้รับการบูรณะและขยายหลายครั้ง ได้รับการสร้างขึ้นใหม่เพื่อรักษาความสมบูรณ์ของโครงสร้างและรักษาความสำคัญทางประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ สถาปัตยกรรมในวัดธาตุน้อยคลองจันดี นำเสนอการผสมผสานระหว่างสไตล์ไทยดั้งเดิมและอยุธยา ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงมรดกทางวัฒนธรรมของภูมิภาค ในปัจจุบันนี้วัดธาตุน้อยคลองจันดี ยังคงเป็นสถานที่สักการะและสถานที่สำคัญในพื้นที่ที่ดึงดูดคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวมาเยือนเพื่อชื่นชมความงาม เรียนรู้ศิลปะทางประวัติศาสตร์ และสัมผัสบรรยากาศอันเงียบสงบที่รายล้อมบริเวณวัด และยังมีกิจกรรมที่ทางวัดจัดสรรให้นักท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อเป็นการสร้างเสริมสิริมงคลให้แก่ตนและคนรอบข้างนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ทางทีมของพวกเราก็ขอนำความรู้มาให้รับฟังรับชมกันเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ